อาจารย์อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมไปบริจาคโลหิตกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คนไม่ค่อยกล้าเดินทางกันเท่าไหร่ ไม่กล้าเดินทางไปบริจาคเลือดด้วยนะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราไปรถส่วนตัว และเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริจาคเลือด รับบริจาคเลือดทุกที่นะคะ จะมีมาตรการที่จะดูแลพวกเราดี ดีอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ได้ตั้งจิตบริจาคโลหิต ตอนนี้จะเป็นครั้งที่ 55 นะคะ ครั้งที่ 54 นี้วันที่ 7 เดือน 7 ที่ผ่านมานะคะ ครั้งต่อไปนี้จะเป็นครั้งที่ 55 นะคะ วันที่ 7 เดือนหน้านะคะ เดือนตุลาคม ก็ขอเชิญชวนทุกคนไปบริจาคโลหิต เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นการทำบุญที่ให้ชีวิตต่อชีวิต อย่าลืมนะคะทุกคนไปบริจาคโลหิตร่วมกัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ ที่มีจิตประภักษร และก็ขอให้ทุกคนนะคะ เพ่งจิตมาที่คลิปนี้ หรือเพ่งจิตไปทุกขณะที่อาจารย์บริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วย จะได้มีผลบุญร่วมกัน มีแต่สิ่งที่ดีๆเกื้อกูลกัน เราจะเป็นลมใต้ปีกนะคะ ส่งพลังงานบวก พลังงานดีๆให้กับทุกๆคน ด้วยรัก จากอาจารย์เจ้าสัว ลายมือจักรพรรดิ